รีวิวดาบ เป็นไงไปดู ดาบมีหลายประเภท ทั้งดาบไม้ หิน เหล็ก ทอง เพชร และอ้าวหาย และเนเธอร์ไลท์ อันนี้แหละหายากสุด จะหายากไปไหนเนี่ย ดาบมีขนาดใหญ่ ยาว แรง
คิดดีไม่ได้เลย
พกพาสะดวก
อ๋อ
วิธีคราฟก็ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่นำท่อนไม้มาหนึ่งท่อน แล้วนำบล็อกที่ต้องการมาวางไว้ข้างบนสองช่อง เราก็จะได้ดาบมาแล้ว หากเปลี่ยนวัสดุ ดาบก็จะออกมาประเภทแตกต่างกัน เป็นไง ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากไหม ผลสรุปออกมาแล้วว่า มีดาบไว้อุ่นใจ ปลอดภัย